เรื่องต่อไปครับเรื่องนี้น่ากลัว นะฮะเพราะว่าจู่ๆครับมีคนเอาหนูไปปล่อยหน้าบ้าน แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวสองตัวท่านผู้ชมครับ เป็นฝูงหนูเลย
อืม
เจ้าของบ้านเขาตกอกตกใจสิครับ
โอ้
โอ้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันไล่จับ มันไม่ใช่หนูตายด้วยนะหนูเป็นๆเนี่ยครับ
ว้าย
ไปดูภาพนะฮะ
หนูจับไม่หมดหรอพี่ใช่ไหม
ยัวเยียเลยครับแล้วตัวเล็กๆนะ
ไปไหนต่อไหนแล้วไม่รู้
เป็นลูกหนูนะ
เอาไปปล่อยเนี่ยนะฮะ คือชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลคลองด่านสมุทรปราการเนี่ยแหละครับ เขาเล่าให้ฟัง ว่า เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันมีคนมาแถวนี้นะฮะ แต่ไม่รู้หรอกว่ามาทำอะไร เอารถกระบะมา สักพักหนึ่งก็
ทิ้ง
กลับไปอย่างรวดเร็ว
มีเป็นพันตัว
ชาวบ้านก็เลยไปเอาไฟฉายมาดูว่าเขามาทำอะไร
ร้อนเนี่ยป่ะ
ไปเจองูโอ้ยหมู
เออ
งู
ตกลงเป็นอะไรหนูนะเออ
หนู หนูเต็มเลยครับ
เออ
แล้วเป็นหนูแบบเป็นๆอยู่เลยอ่ะ
อืม
โอ้แปลกจริงๆเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าหนูพวกนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นหนู ประมาณว่าเป็นหนูจากต่างประเทศนะสายพันธุ์ไม้ นะครับแล้วก็ ดัมโบแรตนะครับดัมโบแรตนะฮะ สองสายพันธุ์ ซึ่งเขานิยมเลี้ยงเอาไว้ทำไมรู้ไหม เอาไว้เป็นอาหารของงูหรือว่าเป็นเหยื่องู
อ๋อเหรอคะ
คนที่เลี้ยงงูน่ะ
อืม
เขาจะเลี้ยงหนูเอาไว้ให้งูกิน
อ้าว
ตอนนี้ ใครเอามาทิ้งอ่ะ
ใครอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คนที่เลี้ยงงูเนี่ยเลิกกิจการหรือเปล่า หรือว่าคนเลี้ยงหนูเนี่ยเลิกกิจการหรือเปล่าหรือว่าเลี้ยงไว้แล้วมันขยายพันธุ์เร็วเหลือเกิน
เหรอ ค่ะ
เอาหนูมันขยายพันธุ์เร็วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เลิกเลี้ยงก็กำจัดไหมไม่ใช่เอามาทิ้ง
เพราะว่าตัวเดียวมันออกลูกได้เป็น10เลยนะ
หนูอะนะ เอากัดด้วย
เอากัดนี่ต้องไปฉีดยานะครับเพราะว่า
เพราะว่า
หวั่นว่าจะเป็นพาหะของโรคด้วยนะเพราะว่าหนูมันเป็นพาหะโรคหลายชนิดอยู่แล้ว
ค่ะ
เอาเดี๋ยวไปฟังชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
เยอะจนเดินเหยียบเลย
ว่าเขามาตกปลา
ครับ
ป้าก็เลยเดินเข้าไปไปฉายพอออกมามันก็ออกไปเลย
มากี่คันป้า
สามปิกอัพคันมอไซค์สาม
แล้วตรงนี้เป็นบ้านป้าใช่ไหม
ใช่
เหรอ
จ้ะ
แล้วเขาเอาหนูมาทิ้งเยอะไหมป้า
เนี่ยก็เยอะอยู่นะดูอ่ะเป็นพันอ่ะ
เป็นพันตัวนะ
เนี่ยเดินเต็มถนนเลย
แล้ว
หวั่นใจนึกว่าใครมาหมามันเห่า
ไม่ใช่เรื่องหนูเรื่องอะไรพวกนี้เราหวั่นใจความสะอาดอะไรอย่างนี้ไหม
อุ้ยแถวนี้ก็มาทิ้งกันบ่อยเอางูมาทิ้งมั่งตะกรวดมั่งเยอะแยะเลย
เหรอเอาแล้วถ้าหนูอย่างนี้ทิ้งอย่างนี้ได้ไหม
ไม่รู้ว่าป้าก็ไม่รู้ว่ามันหนูอะไรเนี่ย
เอาชาวบ้านบอกว่าแถวนี้มีคนชอบเอางูมั่ง เอาตะกรวดมั่งเอาอะไรอะไรมาทิ้งเอา
มาทิ้งเหรอ อุ้ยตาย
แสดงว่ามันเป็นที่
รกร้างอะนะ
รกร้างเนาะ คนนิยมเอาของเอาอะไรมาทิ้งแต่ว่าโอ้โห
โอ้โหไม่ดีเลยนะถ้าทิ้งเยอะอย่างนี้นะคะ
มันอันตรายอยู่นะ
มีปัญหากับสิ่งแวดล้อมแน่นอนเลยนะคะ
เนาะ โอ้หนูแพร่พันธุ์เร็วอย่างที่บอกไปนะครับ
ค่ะแล้วก็อาจจะทำให้พืชพันธุ์เนี่ยโดนทำลายได้แล้วก็โรคด้วยนะ
ครับ
ค่ะ